วันนี้แทนกับคุณแม่และป้าๆจะไปไหว้พระกันที่วัดหลวงพ่อโอภาสี ย่านบางมด เขตทุ่งครุจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ โดยการเดินทางของแทนในวันนี้ใช้รถยนต์ส่วนตัว โดยใช้เส้นทางบนถนนพระราม2ตัดเข้าถนนพุทธบูชา มุ่งหน้าวัดหลวงพ่อโอภาสีครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แวะเข้ามาชมคลิปของแทน แล้วอยากจะเดินรอยตาม เดี๋ยวแทนจะปักลิงก์ของ Google Map เอาไว้ให้ใต้คำอธิบายรายละเอียดของคลิปนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีรถยนต์ส่วนตัว แทนหาข้อมูลมาให้ครับ เราสามารถโดยสารรถประจำทางโดยตั้งต้นที่ห้างบิ๊กซีบางประกอก จะมีรถ2แถวสาย 1518 มุ่งหน้าจากห้างบิ๊กซีบางประกอก เข้าซอยสุขสวัสดิ์ 26 แล้วไปสุดสายที่วัดหลวงพ่อภาษีครับ สำหรับบรรยากาศของวัดนี้จะเป็นยังไง จะงดงามและสวยงามสักเพียงไหน สามารถติดตามได้จากคลิปนี้ แล้วไปวัดหลวงพ่อภาษีกันเลยครับ
ตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่วัดหลวงพ่อโอภาสีนะครับผมที่ย่านบางมดกรุงเทพมหานครนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างร้อนเนาะเดี๋ยว รอคุณแม่ซื้อน้ำมันนะครับผมเพื่อไปถวายหลวงพ่อนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวแทนจะ พาดูบรรยากาศภายในวัดนะครับผมนะอากาศก็ร้อนมากนะครับผมแล้วก็ใครเพิ่งมาดูคลิปแทนเป็นคลิปแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแทนด้วยนะครับผม
3 4 5อันนี้มันหกแล้วเนี่ย อันนี้หกอ่ะสองใส่รวมไปเลย อันนั้นของคน อันนี้อีกต่างหาก
ก็ตอนนี้เราจะมาซื้อน้ำมันเพื่อไปถวายหลวงพ่อภาษีนะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อตั้งแต่ตรงนี้เนาะและทางร้านก็จะเข็น
ก็คือหมายถึงว่ารวม
ไปให้ที่เตานะครับของหลวงพ่อนะครับผมเดี๋ยวแทนค่อยถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับว่า ลักษณะเป็นยังไงนะครับผม ก็ได้แล้วนะครับของแม่ของแทนเนาะเดี๋ยวทางร้านเขาก็จะ ให้เขียนชื่อนามสกุลนะครับที่ถังน้ำมันนะครับผม น้ำมันถังเล็กถังละ130นะครับแต่เมื่อกี้คุณยายเขาบอกว่าเอา140ละกันแถมธูป1ชุดแล้วก็ดอกไม้พวงมาลัยในถุงไม่ใช่นะในถุงเมื่อกี้ซื้อจากหน้าวัดนะครับ อันนี้ไม่รู้เทคนิคการตลาดหรือเปล่า <laughs> นะครับ สำหรับใครที่มาเที่ยวหรือว่ามาสักการะบารมีหลวงพ่อโอภาสีนะครับผมเมื่อเข้าเขตวัดแล้วจะต้องถอดรองเท้าในการเดินในวัดนะครับผมก็ นี่ต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับ ก่อนอื่นจะบอกว่าใครที่ ได้เข้ามารับชมนะครับผมคลิปนี้เนาะจะบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วความเชื่อ ไม่ผิดนะครับผมแต่เราควรที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับผม จริงๆวัดนี้ท่านมานานแล้วเนาะตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่ได้มานานมากนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในกันนะครับวิหารเซียนนะครับตรงนี้เข้ามาจากทางหน้าวัดเนาะ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างใน
ผู้ใหญ่มีด้วย
อันนี้เป็นพระเจ้าตากสินนะครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงเด็กๆเสียมเสียงเซียนนะฮะบรรยากาศภายในจริงๆก็ร้อนนะแต่ก็คือมีต้นไม้ใหญ่แล้วก็เขามีผ้ามาคลุมไว้ให้เวลาเดินในวัดต่อให้เราถอดรองเท้าจริงก็ ร่มเย็นนะครับมีลมพัดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็วันนี้แทนรูทิกมาก่อนก็เลยใส่ถุงเท้ามา ส่วนหนึ่งด้วยนะครับกลัวเดินไม่ไหวเนาะเพราะด้วยตัวเองมองไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วด้วยเดี๋ยวมันจะ ยิ่งร้อนไปกันใหญ่นะครับอันนู้นก็นู่นนะครับเตา เผาของหลวงพ่อนะที่เมื่อกี้เราได้ ซื้อน้ำมันมา1ปี๊บเล็กๆนะครับผมเดี๋ยวจะมาถวายหลวงพ่อโอภาสีตรงนี้นะครับผมถวายตรงไหนข้างหน้านู้นเหรอ
นู่นน่ะหน้าองค์เลยหน้าองค์ตรงหน้า
อันนี้ทางเรียบใช่ไหม
ใช่ทางเรียบปากทางขวาคือหน้าองค์เลย
ตรงนี้เขา อ๋อตรงนี้เหรอ
เออเราต้องไปจุดธูปฝั่งนู้นนะ นั่นน่ะจุดอธิษฐานตรงนู้นไปอธิษฐาน
เราไปอธิษฐานตรงโน้นก่อน
ไปแล้วไป
แล้วจะออกมาตรงนี้เหรอ
ไม่ไม่เขาถวาย
ถวายตรงนู้น เห็นไหมครับตรงนี้เป็นเตา ต้องไปจุดธูปตรงนู้นก่อนเหรอ
เขาจะมาขอเติมตรงนี้เลย
ฮะ
แต่เราไม่เคยที่มาจุดหน้าหลวงพ่อไงตรงนั้นอะที่ว่าทางเข้าเจดีย์หลวงพ่อ เนี่ยเขาถือมานี่เองเลย
แล้วเขาไปเติมเลย
เออแต่แม่ไม่เคยมาเติมแม่ส่วนใหญ่แม่ถวาย
เราจะเติมเลยไหมล่ะ <laughs> ถวายเสร็จแล้วเราก็เติมเลย
ถวายอย่างเดียว
โอ้
แม่ถิ่นแม่
มีคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่วันนี้ยังวันธรรมดานะถ้าวัน
อันนี้จากเมื่อกี้ที่เราไป ถวายไปไหว้ หลวงพ่อภาษีแล้วนะครับผมเนี่ยคุณแม่ผมเดินนำไปแล้วถือปี๊บ น้ำมันไปเดี๋ยวให้พี่เขาเติมให้เลยเนาะตรงเตาตรงนี้นะครับผม ให้พี่เขาเติมให้
ไม่เคยได้มาตรงนี้เลยอ่ะ
นี่นะครับ เนี่ยเขาให้เติมให้เทนะ เดี๋ยววันนี้แดดร้อนมากแค่น่าจะโฟกัส ผิดพลาดไปหน่อยนะครับผมต้องขออภัยสำหรับผู้ที่มารับชมด้วยนะครับ นี่ก็คือจะเป็นเตาตรงนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเจดีย์สีทองนะครับผมถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของที่วัดหลวงพ่อโอภาสีเลยนะครับ ภายในจะให้แต่ผู้ชายเข้าไปสักการะนะครับส่วนสุภาพสตรีผู้หญิงจะสักการะได้แต่ข้างหน้านะครับผมภายในก็คือจะมี สังขารของหลวงพ่อโอภาสีนะครับผม อันนี้แทนอาจจะไม่ได้เข้าไปถ่ายให้รับชมนะครับอาจจะถ่ายให้เห็นเฉพาะข้างนอกเนาะเพราะว่า เดี๋ยวจะไปเดินสะดุดอะไรเข้าจะไม่เหมาะสมนะครับผม ก็จะอยู่ในร่มนะครับมีรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้คนก็ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม ให้ดูนะเมื่อกี้ผมสักการะท้าวเวสสุวรรณไปแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมมาสักการะองค์พระนอนนะครับผม เดินตามแม่ไป คนเยอะมากวันนี้ สักการะตรงนี้นะครับ คือฝั่งนี้ตรงนี้เป็นคลองนะครับผม
ตอนนั้นโบสถ์ที่ตั้ง
นู้นโบสถ์ นะครับ นู่นตรงนู้นก็จะเป็นสะพานเดินข้ามไปได้เนาะเดี๋ยวแม่บอกว่าแม่จะพาเดินข้ามไปนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่า ฝั่งนู้นจะมีอะไรบ้างนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่เราไปสักการะหลวงพ่อพระศรีนะแล้วก็มีการถวายน้ำมัน
มากเดี๋ยวเราไปไม่ทั่วนะ
ที่เตา หลวงพ่อแต่ยังไม่ทั่วนะครับผมก็
เราไปไม่เรา
ร้อนมากแล้วก็คนเยอะมากนะครับผมแล้วก็
นั่นไง
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในต่อนะข้ามอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นโบสถ์นะครับผม
ได้อยู่
ก็มาเก็บบรรยากาศให้ดูว่าจะมีแม่ค้าพ่อค้าขายลอตเตอรี่ขายผลไม้เนาะด้วยความที่ตรงนี้มันเป็นสวนเยอะนะครับผมแต่ก็ไม่มีอะไรใครที่มาก็คือสามารถจอดรถตรงนี้แล้วก็เดินข้ามไปฝั่งนู้นที่แทนถ่ายบรรยากาศให้รับชมได้นะครับผม ก็ไปแล้วไป
ก่อนจากกันไปในวันที่ 22 ถึง 24 เมษายน ปีพุทธศักราช 2567 ทางวัดหลวงพ่อโอภาสีจะมีงานสรงน้ำประจำปีนะครับ ใครสนใจก็แวะเข้าไปทำบุญแล้วสักการะหลวงพ่อโอภาสีกันได้ สำหรับวันนี้แทนก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย